สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะทุกคนอยู่กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อ ตอนนี้นะคะ เราก็กำลังอยู่กันที่ทุ่งนานะคะ ตอนนี้ทุกคนดูบรรยากาศนะคะ มีน้องหมาตามมาด้วย นี่นะคะ ดูนะคะ บรรยากาศล้อมรอบไปด้วยทุ่งนาเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยค่ะ นะ นี่ ทุ่งนาแบบนี้เลย ชิบ นี่นะคะ วันนี้นะคะก็จะพาทุกคนนะคะมาทำคอนเทนต์การอ่านหนังสือกลางทุ่งนาค่ะ ดูสิคะว่าจะจำได้หรือเปล่า เพราะปกติเนี่ยเราจะเห็นเขาไปอ่านกันพวกตามคาเฟ่ตามธรรมชาติอะไรแบบนี้สวยๆแบบนี้ใช่ไหมคะ แต่วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะ มาทำคอนเทนต์จำคำศัพท์กลางทุ่งนาเลยนะคะ ว่าเราจะจำได้หรือเปล่านะคะ เพราะปกติอย่างสมมุติเมื่อวานนี้นะคะ ฝ้ายจำห้าบรรทัดนะคะห้าบรรทัด บรรทัดหนึ่งก็ประมาณแปดตัวแปดคำนะคะห้าบรรทัดก็ใช้เวลาวันหนึ่งนะคะ ก็คือนั่งไปเล่นไปจำไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูนะคะว่าห้าบรรทัดนะคะ เราจะใช้เวลาทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ถ้าเรามาอ่านตามทุ่งนานะคะ ตามท่ามกลางธรรมชาติแบบนี้นะคะ มาทำคอนเทนต์กันสะพาน Afterwards the mixture goes part two Afterwards.
Afterward Afterward มาอ่านกันลูก โอ้หอมแก้มหอมแก้มโอ้ นะ แก้มมังกร ขาดกำลังใจนะคะ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน ตอนนี้นะคะ จากที่อ่านไปหนึ่งบรรทัดก็รู้สึกเห็นได้ชัดถึง ความเปลี่ยนแปลงนะคะ ก็คือมันรู้สึกจำดีขึ้นนะคะ จากปกติเวลาจำเนี่ยจะอยู่ในห้องแล้วก็ จะจำไปเล่นโทรศัพท์ไป มันก็คือทำให้ไม่มีสมาธินะคะ แต่ตอนนี้ก็คือรู้สึกว่าหนึ่งบรรทัดที่จำไปเนี่ยรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะคะ Afterwards the mixture goes part to a grinder where the semen comes out. เฮ้ยอย่ากัดกัน อืมกันนะลูกนะ Comes out. Finally ข้างล่าง Finally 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 เอ้ยกัดกันแอะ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  Finally the process Finally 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 ค่ะ ทุกคนตอนนี้นะคะก็ผ่านไปแล้วทั้งหมด สิบสอง นาทีนะคะ สิบสอง นาทีนะคะจำได้ทั้งหมด สองบรรทัดนะคะ ถือว่าโอเคนะคะ ถือว่าคือดีมาก เพราะว่าปกติ เวลาอย่างสมมติจำเมื่อวานนะคะ ก็คือ ทั้งวันนะก็เล่นมือถือไปทำอันนู้นอันนี้ไปก็ได้ห้าบรรทัดนะคะ ตอนนี้มาจำอยู่กลางทุ่งนานะคะ ก็คือมันทำให้รู้สึกว่าเรามีสมาธิขึ้น แล้วก็ล้อมรอบไปด้วยธรรมชาตินะคะ ก็คือ <sighs> บรรยากาศดีมากนะคะ ก็คือ สิบเอ็ด นาทีจำได้แล้ว สองบรรทัด ถือว่า เยี่ยมมากๆเลยค่ะทุกคน เอาไปใช้ได้เลยนะคะ วิธีนี้นะคะ นี่นะคะ มีนี่ค่ะ มีเจ้าตัว น้อย น้อยไหม <laughs> มานั่งเฝ้าด้วยนะคะ สามตัวเนาะ ตอนเช้านะคะ ทุกคนก็มารับบรรยากาศดีๆ มาทำคอนเทนต์นั่งอ่านหนังสือนะคะ คือมันดีมากจริงๆค่ะ มันจำได้ ทุกคนเอาไปใช้ได้นะคะ ตอนนี้ได้สามบรรทัด เอ้ยไม่ใช่สองบรรทัด ใช้เวลา สิบเอ็ด นาที เดี๋ยวเราจะลองต่ออีกหนึ่งบรรทัดนะคะ โอเคค่ะทุกคน อีกสองบรรทัดที่ที่ผ่านมานะคะ ที่เราได้จำไปนะคะ สองบรรทัด ใช้เวลาไปทั้งหมด เอ่อ ประมาณแปดนาทีนะคะ แปดนาที สองบรรทัดนะคะ สรุปก็คือ ห้าบรรทัดนะคะ ใช้เวลาไปทั้งหมด สิบเก้า นาทีนะคะทุกคน ในการอ่านกลางทุ่งนาแบบนี้นะคะ กลางธรรมชาติ ห้าบรรทัด สิบ เท่าไหร่นะ ตอนแรก สิบเอ็ด แล้วก็มา แปด สิบเก้า นาที โอ้ยถือว่าคือดีมากนะคะ เพราะว่าเมื่อวานอ่านไป ห้า บรรทัดก็คือใช้เวลาทั้งวันเลย ก็คือเล่นไปอ่านไปนะคะ สรุปวันนี้นะคะ การทดสอบของเรานะคะ เป็นอันว่าได้ผลดีมากเลยนะคะทุกคน ก็คืออ่านกลางธรรมชาติกลางทุ่งนา ปรากฏว่าทำให้จำได้เร็วขึ้นค่ะ ลองไปใช้กันดูนะคะเพื่อนๆ สุดท้ายนี้นะคะ อ่ะสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอฝากทุกคนนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องลูกชาวนาอีหล่ามาละเด้อด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย บ๊ายบายหน่อย <laughs>